สวัสดีครับ ก็คือ เจอลูกนกนะครับ ลูกนกเอี้ยงตกรังนะครับ นี่นี่ตอนนี้ผมเอาน่องนะครับใส่ไว้ในนี่อยู่นะครับ มันมันตกรังมาจากต้นบักพร้าวนะครับ นี่แม่มันก็อยู่ไสบุ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ ว่าตอนนี้มันเหลือจักโตนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นพาพาพาขึ้นมาเบิ่งทุลักทุเลนิดนึงเด้อ ไม่รู้ว่าเห็นไหมนะครับ กะประมาณนี้เลยครับ แม่มันก็บ่อยู่ล่ะก็คงสิได้เลี้ยงไว้แล้วก็ขออนุญาตลงก่อนสูงแรงนะครับ ติดตามตอนต่อไปได้ครับ เดี๋ยวไปหาซื้ออาหารมาให้มันกินก่อนครับ